1,000 บาทก็ไปรอดยังไงนะ
แอดเทวดาเคลื่อนพ้นเข้าฐานแล้วนะครับตอนนี้
มาเป็นร่วมบริจาคเด้อท่านที่ไปรอด 1,000 บาทมารับนะครับ
บนฐานยังตกแต่งไว้ยังแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบั้งไฟบั้งเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะครับ
ทางเจแสงที่ฟ้าทางคุณหารนะครับทีมงาน ค่าให้นะครับ มาไปรอด1,000 บาทเขียนชื่อพระนำเด้อทีมงานคุณหารค่าไม่ให้กันเด้อ
เราก็แอบถ่ายน้องฟ้าใสไปก่อนนะครับ
นะครับ
น้องฟ้าใสคนสวยนะครับ เรียนหนังสือก็เก่งนะครับผม
เอาเป็นว่าในตอนนี้นะครับเพิ่งจะได้140นะครับ ตำแหน่งกาแถวแถวพระจันทร์พี่น้อง
วางหางเอ๊ะนะครับ ทีมงานแอดเทวดา กำลังสิชักลากบั้งไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ
แต่ต้องเวลาสุดท้ายนะครับ
เอามาซอยทางลาวทีมงานเทวดาเดียวกันมั้งข้างหน้าหลายๆคนนะครับมาซอยกันเดินกันเรื่องมันจะทำนะครับ ทาง น้องบีมร่วมบริจาคอีก 1,000 บาทมาจุดยังไงก็รอดถูกไหม เขียนไหนล่ะจำได้ก็ล่ะน้องบีมนะครับ 1,000 บาท อันนี้เพิ่นซื้อเพิ่นสวยเพิ่นซ่อนเด้อแต่ว่าเขาก็เลี้ยงงูซื้อตัวย่างจะหามซื้อซ่อนซ่อนมันหลายอะไรอยู่บ้าน 1,000 บาทนะ <laughs> โอเคทีมงานน้องบีม
วีเวิร์นมาคือเก่าเหรอพี่น้อง
ผู้บ่ประสงค์ออกหน้าอยู่200 บาทมันจะในใกล้กับกระดาษมาลดบ่รอดสิพาหาเงินเขาวัด ใส่กรอกหน้าฐานอีก100 บาทเขียน ที่มาทั้งหลังสิ บ่ประสงค์ออกน้ำ200แล้วก็ใส่กรอกหน้าฐานอีก100 บาทบุญพลา200เดี๋ยวหาเงินเขาวัดก็ได้กันนะ
ถ่ายสียาวๆแน่นะครับมอบ
บุญพลา200ครับแอดปากแดง 100บาท
คลิปนี้ให้ FC ชัยยานะครับและ FC แอดเทวดาสู่ผู้สุคนนะครับผม
บุญพลา 2 ครับแอดปากแดง 100 บาท
ขออนุญาตเด้อไอ้รอดเดี๋ยวบอกพี่น้องเป็นคะแนนนะ
จริงๆแล้วลุงหลอดต้องกลับบ้านตั้งแต่บ่ายนะครับ เนื่องจากรอท้ายแอดเทวดาลุงหลอดก็เลยต้องอยู่นะครับเพราะว่ารับปากชัยยา
เป็นบ่เห็นลูกป่าเท่าๆพี่น้องว่าเดียวสิเขานะครับ
FC ชัยยาครับนะครับเพื่อที่ท้าย
300 คะแนน
แอดเทวดาเพิ่นเบิ่งลุงหลอดก็สิได้กลับค่ำนะครับลุงหลอดสายตาบ่ดีเอามอไซค์มาก็สิคอยกลับนะครับผม
ชัดเจนนะครับนี่ ขอโทษนะครับ
หลังจากบั้งไฟบั้งนี้ลงแล้วก็สิ
ตามลงมา ตึ้ง305
บ่ธรรมดาเลยครับ ขนาดซ้ำนี่เลยนะ แต่ลุงหลอด300
นี่นะครับแอดเทวดา
บาทดีใจนะ ผู้ใดมาจะ
อันนี้คือน้องฟ้าใสคนสวยนะครับวันนี้เมื่อหันเจ้าเนาะ
มาช่วยกันบริจาคได้กับผู้มันจะประกาศให้ทราบ
โอ้ยว่ากำลังสิแลนมาแล้ว <laughs> นะครับเจ้าก่อนนะครับกลับไปใหม่นะครับ
นะครับว่าผู้ใดบริจาคหยังแน่เท่าใดแน่ มีความเหมาะสมหยังแน่ต่างๆ
วันนี้ขอให้มานนะครับ เป็นได้บางนี่ คู่มันเบิ่งหันอยู่บ่คู่กันอยู่บ่หรือคนละอันเลย เบิ่งหันตา1,000%เนาะอันนี้แอดเทวดา คู่เมื่อวานนี่วะ
เปิ้ล
บ่แมนโอเคนะบ่แมนนะครับผมแต่ว่ามื้อวานนี่หวานเจี๊ยบนะครับ
นครบาลบวกเก่งเจริญ ร่วม
อายุหลายปานใด
วันนี้เป็นจังไดโปรดติดตามนะครับผม
บริจาคซื้อทัพพี 300 บาท
อายุหลายปานใดนะครับ
ผู้ใดคน
เขียนเลยเป็น
นี่แหล้วมือตอนอายุ
น้องฟ้าใสหรือมือต่อ
นครบาลบวกเก่งเจริญเขียนได้คุณงานแต่ก็แดงครับ
หลายปานใดน้องฟ้าใสนี่ 15 ปี
15 ปีนะครับผม
เขียนคุณเขียน
เป็นน้องของ
ไป
มือต่อโพธิ์เจริญ1ปี
แมนบ่15 ปีครับน้อง
15 ปีกับ16ปี
ฟ้าใสนะครับ 15 ปี
เดี๋ยวมื้อหน้าเอามาเคียงกัน
ขึ้นม .4 บ่หรือขึ้นม .3
ขึ้นม.3
ขึ้นม.3 ปีนี้นะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับกับน้องฟ้าใสนะ
เรามีลูกสาวงามเด้อแอด
กับน้องอาทาง
ครับ เรียนหนังสือก็เก่งนะครับผมเดี๋ยวก็สิได้เห็นล่างบั้งไฟปี
ใช้หนองฮี ที่พ่องาม
เรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็ไม่ให้บังเรียนเก่งไม่ให้บังไฟซอยพอ
นี้ล่างจักบังแล้ว
6 โมงตรงเด้อ6 โมงตรงเด้อเที่ยวสุดท้าย
บ่ทันได้ล่างนะครับผมตอนนี้ถือต่อหาเงินอย่างเดียวนะครับผม
หมดเลยล่ะเต็ม
5 กิโลนะ5 ถุงกระบอกนะครับพูดถึงกันนะ
ก็ยัง ตกแต่งอยู่บนฐานคือเก่านะครับผม
เสียตี้ เสียตี้ร่วมบริจาค200 บาทนะ
อันนี้ก็น้องฟ้าใสนะครับ
มากับพลอด เสียตี้นะครับ200 บาท
อันนี้ก็บนฐานกำลังตกแต่งอยู่นะครับบั้งไฟบังนี้ถึงพื้นลุงหลอดกติกลับบ้านทันทีนะครับเดี๋ยวไปเตรียมเอารถไปถ่ายไกลๆอยู่นะครับคาดว่าสิคองามๆนะครับผม
เสียตี้ปืนกล ก็ปืนกลเนี่ยเป็นจีน ครับผมมาการตลาดของทีมงานคนกามาเสวนานี้แล้วมันจะทำก่อนนะครับมา
สำหรับทีมงานแอดเทวดาครับ เดี๋ยวลุงหลอดจะออกไปถ่ายไกลๆนะครับไปเอารถออกมาจอพร้อมสิครับบังไฟลงกติกลับเลยครับ
200,000 กับ 9,000อยู่ใกล้รอดนะครับนี่ตอนนี้จะได้เลขไหนมาได้ท่าน จะให้
ลุงหลอดมารถแล้วนะครับผม
เสียตังค์แล้วอย่าไปเที่ยวหลาย
นี่ครับ แต่ก็ถ่ายหลายๆมุมไปเรื่อยๆนะครับย่างมาหอดปีกระถ่ายเดี๋ยวไปหอดรถกับสีไทยอีกนะ <laughs> ออกมากับสีไทยนะครับ นะครับกำลังเชียร์ราคากันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เลขพัสดุสีส่งอย่างไรครับ
สองไป
แอดเทวดาครับ ที่ลี่เลย
ไปได้
แอวแข็งเกเรเกเรไปได้เสย
เดี๋ยว
องศางามอยู่นะครับ บ่ได้ลมนะครับองศาถนัดเลยนะครับ ทีมงานแอดเทวดา
ออกจากฐานนี้เสียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ทัน
เอาละครับ สีคำที่มืดแล้วลุงหลอดว่าสิกลับกะรับปาก FC ใช้ย่าไว้เพื่อสิท้ายคลิปให้เพิ่นนะครับ
มีการได้เสียครับ ต่อ2-1ครับต่อ2-1มีการได้เสีย
รอลุ้นรอเชียร์ครับการเข้าข้อที่เป็นอย่างไร เบื้องต้นก็ดีแล้วนะครับ ล่างไปนะครับข้อลอยวิปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับ
ไปแย่ม
หัวไฟแย้มแล้วนะครับ เบื้องต้นหัวไฟแย้มแล้วนะครับ รอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นจังไดนะครับ หางดีนะครับเบื้องต้นแก้วนะครับผมซีท่อใดนะครับรอลุ้นกันไปนะครับว่าสิเบาหรือไม่ครับ
จังหวะสุดท้ายตามลงมาแล้วนะครับ ตึงเวลา 417 วินาทีนะครับ รับอึ่งไข่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หวานเจี๊ยบ ลุงหลอด FC กลับเดินทางกลับมาก่อนนะครับ ย่านรถติดนะครับผม ก็ดีใจนำอาจารย์สร้างนำนะครับผม หลอดบ่ได้อยู่เชียร์นะครับ เอาใจซอยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ